รีวิวโบรกเกอร์ ActivTrades ActivTrades ครับเป็นโบรกเกอร์ผู้ให้บริการซื้อขาย Forex และ ซี เอฟ ดี ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันหนึ่ง ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และต่อมาครับก็ย้ายมาอยู่ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ และได้ขยายฐานลูกค้าไปยังหลายประเทศทั่วโลก ด้วยทีมงานที่มากประสบการณ์ และมีความเชี่ยวชาญด้านตลาดการเงินยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ทำให้โบรกเกอร์นี้ครับเป็นที่รู้จักและได้รับความไว้วางใจจากเทรดเดอร์ทั้งมือใหม่และมืออาชีพด้วยการให้บริการที่ครอบคลุมและพัฒนาต่อเนื่อง ActivTrades ครับได้สร้างชื่อเสียงในฐานะโบรกเกอร์ที่มีความโปร่งใส น่าเชื่อถือ และปลอดภัย โดยมีลูกค้าหลายแสนรายจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศทั่วโลก มาดูใบอนุญาตและการกำกับดูแลของ ActivTrades กันนะครับ ActivTrades ครับถือเป็นโบรกเกอร์ที่มีความมั่นคง เนื่องจากอยู่ภายใต้การกำกับดูแลจากหน่วยงานที่มีชื่อเสียงในหลายประเทศทั่วโลก โดยมีสำนักงานกระจายอยู่ในยุโรป เอเชีย และอเมริกาใต้ ทำให้สามารถรองรับนักลงทุนหลากหลายภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรามาดูรายละเอียดสำนักงานและหน่วยงานกำกับดูแลกันนะครับ สหราชอาณาจักร ยู เค เอฟ ซี เอ บาฮามาส เอส ซี บี อิตาลี ซี เอ็ม วี เอ็ม โปรตุเกส ซี เอ็ม วี เอ็ม บราซิล ซี วี เอ็ม มอริเชียส เอฟ เอส ซี จากข้อมูลทั้งหมดนี้ครับ แสดงให้เห็นว่า ActivTrades เป็นโบรกเกอร์ที่มีความโปร่งใสและน่าเชื่อถือ เนื่องจากมีใบอนุญาตและการกำกับดูแลจากหลายหน่วยงานทั่วโลก เทรดเดอร์จึงสามารถมั่นใจได้ในเรื่องความปลอดภัยของเงินทุน และการปฏิบัติตามกฎหมายสากลในแต่ละประเทศ นอกจากนี้นะครับยังมีระบบการแยกเงินทุนลูกค้าออกจากเงินของบริษัท และการคุ้มครองยอดเงินของลูกค้าด้วย Insurance Protection สูงสุดถึง หนึ่ง ล้านเหรียญมาดูในเรื่องของแพลตฟอร์มการเทรดบ้างนะครับ ActivTrades ครับรองรับการเทรดผ่านแพลตฟอร์มยอดนิยม และเครื่องมือเฉพาะของตัวเองได้แก่ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ Active Trader เป็นแพลตฟอร์มเฉพาะที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย มี indicator และเครื่องมือเสริมมากมาย และสุดท้ายครับสามารถใช้กับ TradingView ได้อีกด้วย แพลตฟอร์มทั้งหมดนี้ครับสามารถใช้งานได้ทั้งบน เดสก์ท็อป เว็บ mobile และยังรองรับกับ iOS และ Android อีกด้วย ต่อมานะครับเป็นเรื่องของประเภทบัญชีเทรด ActivTrades ครับมีการให้บริการบัญชีหลักที่สามารถตอบโจทย์เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ โดยมีคุณสมบัติดังนี้ครับ บัญชี standard ฝากขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญ ขนาด lot size ขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อต เลเวอเรจสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งพัน spread เริ่มต้นครับ ต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า pip และไม่มีค่าคอมมิชชั่น ต่อมานะครับเป็นเรื่องของโบนัสและโปรโมชั่น ตอนนี้นะครับ ActivTrades กำลังมีโบนัสฝากเงินอยู่ สำหรับใครที่ฝากเงินครั้งแรกขั้นต่ำ ห้าร้อย เหรียญครับ จะได้รับโบนัสฟรี ห้าสิบ เหรียญ และในครั้งต่อไปนะครับจะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำ ห้าร้อย เหรียญ และ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าฝาก หนึ่งพัน เหรียญขึ้นไป ต่อมาครับเป็นเรื่องของการฝากถอน ในส่วนของการฝากถอนครับ ActivTrades รองรับการฝากถอนเงินที่สะดวกและปลอดภัย ผ่านหลายช่องทาง เช่น โอนผ่านธนาคาร Bank Transfer บัตรเครดิต เดบิต คริปโตเคอเรนซี e-wallet เช่น Skrill Neteller PayPal และที่สำคัญครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมการฝากถอนจากโบรกเกอร์อีกด้วย เรามาดูในส่วนของข้อดีกันก่อนนะครับ ข้อแรกเลยครับโบรกเกอร์มีความน่าเชื่อถือ เพราะว่าก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ได้รับการกำกับดูแลจากหน่วยงานชั้นนำหลายหน่วยงาน ข้อที่สามนะครับ spread เริ่มต้นต่ำมากๆ ข้อที่สี่ สามารถเทรดบน TradingView ได้ทำให้สะดวกมากๆเลยสำหรับเทรดเดอร์ที่ใช้ TradingView ในการวิเคราะห์กราฟอยู่แล้ว และข้อห้าครับท้ายสุดไม่มีค่าคอมมิชชั่นในการเทรด Forex และดัชนี มาดูข้อเสียเล็กน้อยกันบ้างนะครับ ก็คือมีประเภทบัญชีให้เลือกน้อย เน้นบัญชี standard เป็นหลัก โดยสรุปนะครับ ActivTrades เป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถือสูง ได้รับการกำกับดูแลจากหน่วยงานชั้นนำในยุโรปและต่างประเทศ อีกทั้งครับจะมีระบบคุ้มครองเงินลูกค้า ด้วยประกันที่สูงกว่ามาตรฐานทั่วไป จุดเด่นอยู่ที่ความปลอดภัย ความโปร่งใส และยังสามารถเทรดบนแพลตฟอร์มที่มีคุณภาพ อย่าง TradingView ได้อีกด้วย แม้จะมีประเภทบัญชีให้เลือกน้อยครับ แต่สำหรับเทรดเดอร์ที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย การบริการที่มั่นคง และ spread ที่แข่งขันได้ ActivTrades ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับมืออาชีพและผู้เริ่มต้น ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวโบรกเกอร์ ActivTrades หากใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ